เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
อืม
แต่ไม่ได้อยู่ตามร้านนะครับเป็นพนักงานที่อยู่บนรถบรรทุกที่เอาของไปส่งตามร้านสะดวกซื้อต่างๆทีนี้เงินเดือนเขา
อ๋อโอเครถตู้ทึบ
เก้าพันเจ็ดร้อย เกิดมาลืมตาดูโลกที่บ้านก็มีหนี้ให้แล้ว สี่แสน แล้วเขาก็เกลียดกลัวความเป็นหนี้มากเพราะว่าเห็นว่าที่บ้านเป็นหนี้แต่พอตัวเองโตมากลับสร้างหนี้เหมือนกัน
ทำไม
แต่งงาน
อ๋ออ๋อเหตุจำเป็นแต่งงาน
กู้มา สี่แสน
แปดแสนละ
ตอนมาเจอกันก็บอกโอ้โหได้ที่อาการดีนะครับก็บอกว่าคุณทำงบการเงินให้ผมดูหน่อย
อ่า
ผมก็บอกว่าเนี่ยคุณมีกินดื่มด้วยเนาะเออเดือนละพันเท่านี้สองพันสองพันอะไรของเขาก็บอกว่าต่อไปนี้เขาจะเลิกเขาบอกเลยเขาจะเลิกอ่ามานั่งคุยกันนี่อันเนี้ยยี่สิบแปด
อ่า
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดไปหาสินเชื่อมา หาดอกเบี้ยต่ำๆมา
อ่า
คนให้สินเชื่อคือธนาคาร
อ่า
เดินเข้าไปทุกแบงค์เลยแล้วถามเขาว่ามีสินเชื่อพิเศษไหมครับดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ติดต่อกลับมาเจอครับอาจารย์ได้มาที่หนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ครับอ้าวย้ายยี่สิบแปดมาเป็นสิบ
ได้เหรอ อ่า
มันก็เบาลงแต่ก็ยังติดลบอยู่
อ่า
ผมก็บอกอ่ะลดทุกอย่างลดทุกทางแล้วสินทรัพย์อื่นๆไม่มีแล้ว
อ่า
ก็ต้องสร้างรายได้เพิ่ม เขาก็เลยกลับไปบ้านไปค้นๆดูปรากฏว่าที่บ้านเหลือทองอยู่สองบาทที่กู้มาตอนแต่งงานฮะเหลือเป็นทองอยู่สองบาทก็เลยเอาทองไปขาย สามหมื่นกว่าบาทเขาก็ไปซื้อเคสมือถือมาแล้วก็แบกับดินขาย ผมก็บอกเขาว่าเนี่ยคนขายของส่วนใหญ่อะคิดว่าทำอาชีพเสริมแล้วจะรวยขึ้นแต่ส่วนใหญ่เจ๊งนะ
อ้าวทำไมอาจารย์พูดอย่างเงี้ยผมผมซื้อมาแล้วอาจารย์
อ่า อ่าเขาบอกว่าไม่ใช่เพราะขายไม่ดีแต่ว่าคนขายของส่วนใหญ่ที่จนเนี่ยเป็นเพราะว่ายังแยกไม่ได้เลยว่าอะไรคือรายได้อะไรคือกำไรขายปุ๊บเก็บเงินได้
คือไง อ่า
หิวข้าวก็เอาเงินไปกินผมบอกไม่ได้ คุณต้องแยกออกมาก่อนว่ากำไรจริงๆเท่าไหร่ทุนมันต้องเอากลับมาหมุนให้ได้ผมก็บอกเขาว่าจดเลยอ่าวันนี้มีลายอะไรขายออกไปบ้างซื้อหนึ่งชิ้นก็จดเลยหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
อ่า
แล้วเขารู้ว่าทุนเท่าไหร่ก็ดึงทุนออกมาไปซื้อเคสบนมาขายนะแล้วก็เนี่ยคือเงินที่เราใช้ได้
อ่า
ก็บอกเขาแบ่งเป็นสามก้อนนะ
ไอ้กำไรนี่นะแบ่งเป็นสามก้อน
อ่าอ่าก็เอาไว้กินส่วนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ใช้หนี้ส่วนหนึ่งแล้วออมส่วนหนึ่งเขาก็หัวเราะบอกโอ้อาจารย์แค่สองสามร้อย
อ่า
<laughs> จะมาแบ่งสามส่วนอีกเหรออะไรเงี้ย
อ่า
ก็บอกนี่แหละมันต้องแบ่งสามส่วนไม่งั้นเราก็ไม่รอดสิเราก็ต้องกินประหยัดไม่งั้นเราทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาอย่างเดียวเราทำแล้วเราต้องรวยขึ้น ไม่งั้นเราทำทำไมก็คุยกับเขาแบบนี้ แล้วเขาก็ทำตามที่ผมบอกตลอดเป็นคนจดเป็นคนอะไรเงี้ยละเอียดตลอดจนจากที่มันเป็นแผงอยู่กับพื้นก็กลายเป็นล็อกหนึ่งล็อก
ครับ อ่า
จากนั้นก็เป็นสองล็อกใหญ่ๆเลยฮะแล้วก็ขายเก็บเก็บเก็บทีนี้เขาบอกว่าเขาเริ่มเก็บตังค์เขาก็บอกว่าผมเงินเดือน เก้าพันเจ็ดร้อย ลงทุนได้ไหมเขาถามผมผมบอกใครก็ลงทุนได้ทั้งนั้นแหละ
อ่า
เเขาเนี่ยไม่เคยมีความรู้เรื่องการเงินลงทุนเลยเรียนกองทุนหุ้นเขาบอกเขาเรียนได้ไหมบอกโอ้ไม่ได้ห้ามเรียนได้เขาก็นั่งฟังเขาบอกเออไอ้พวกนี้นี่ร้อยสองร้อยก็ซื้อได้นี่นะไอ้ที่เคยเล่นหวยอะเอามาซื้ออย่างนี้ดีกว่าเขาก็มาเรียนแบบ
อ่าอ่าอ่า
นั่งวิธีการคัดเลือกหุ้นทำยังคัดเลือกกองทุนทำยังไงเริ่มอ่านหนังสือชี้ชวนนะรู้เลยว่าเดี๋ยวถ้าใส่ลงไปปุ๊บเขาจะเอาเงินเราไอ้ร้อยสองร้อยเราเนี่ยจะกระจายไปซื้อหุ้นห้าสิบตัวนั่งอ่านอ่านอ่านเลยเขาทำอย่างนี้มาเรื่อยๆสี่ปี
เป็นเวลา
สี่ปีเขาก็บอกว่า
มุ่งมั่นเนาะ
โค้ชหนี้หมดแล้ว
แปดแสนหมดแล้วในสี่ปี
ดีใจด้วยผมบอกดี ผมบอกดีใจด้วยแล้วเขาก็บอกว่าผมมีอะไรให้โค้ชดูเขาก็เลยส่งมาทางข้อความใน Facebook โค้ชช่วยดูหน่อยว่าผมมีเงินเก็บเท่าไหร่คือเขาเอาเงินไปลงทุนอย่างที่ผมบอกจริงๆเขาลงทุนในกองทุนหุ้นเป็นประจำมาตลอด ปรากฏว่ามันหน่วยลงทุนเขาไม่เข้าใจว่าไอ้ทศนิยมสี่ตำแหน่งมันคืออะไรเสร็จแล้วผมคูณให้เขาดูผมเฮ้ย ของเราเหรอเนี่ยถ้าของเรานี่แสดงว่าเรามีเงินล้านนะบอกใช่ไหมคือสี่ปีหนี้หมดแล้วมีเงินล้าน
โอ้อยู่ในกองทุน
อยู่ในกองทุนนะแล้วอีกส้องปีถัดมามีล้านที่สอง
โอ โอ้
ที่ผมประทับใจเรื่องนี้มากที่สุดเพราะว่าผมบอกว่าเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยกันแล้วก็ต้องลงทุนเป็นประจำนะ
เออ
การที่ลงทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราใส่เงินไปก้อนเดียวแล้วก็เดี๋ยวหวังมันจะโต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 มันไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอก
เออ
ต้องใส่เงินเข้าไปสม่ำเสมอผมพูดอย่างนี้เพราะคิดว่ามันเข้าใจว่าสม่ำเสมอคือเก็บได้ก้อนหนึ่งก็ไปลงทุนเป็นรายเดือน
เออ
ปรากฏพี่ดูมันใส่ทุกวัน มันไม่ใช่คนที่มีรายได้เยอะอย่างเดียวสิคนที่มีรายได้น้อยเขาก็มีเงินล้านได้นี่นะ
เออ
ถ้าเขามีความรู้เขามีวินัย
อืม